ก็สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้จะพามาดู วิธีการล้างถ้วยปลูก ผักสลัดนะผม หลังจากที่เราครับผม เก็บเกี่ยว ผักสลัดแล้วผม มันก็จะเหลือถ้วยผักสลัดตรงนี้นี่ แล้วภายในถ้วยมันก็จะมีคราบสกปรกนะครับผม เราจะต้องล้างทำความสะอาดมัน เพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อราแล้วทำให้รากผักมันเน่าหรือได้รับความเสียหายครับผม อ่า อันนี้คือ ที่ผมจะต้องล้างครับผม แล้วก็นี่ผมล้างไปบางส่วนแล้ว นี่ผมก็เดี๋ยวแช่น้ำไปก่อน อันนี้คือล้างไปแล้วครับผมนี่ นี่ ก็ ค่อนข้างที่จะสะอาดครับอาจ เนี่ยผมมันจะผมจะมีถ้วยอยู่สองแบบนะผม ถ้วยแบบนี้อายุการใช้งานไม่นานนะผม เต็มที่ก็ประมาณหนึ่งปีนะ มันจะกรอบ นะผม ให้ดูครับ มันจะกรอบเนี่ย มันจะกรอบเนี่ย มันจะแตกครับแบบนี้ นี่ครับผมนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะกรอบ แบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าใคร จะใช้ถ้วยนี้ผมก็แนะนำว่า เปลี่ยนเป็นถ้วยอื่นดีกว่า อีกอย่างมันราคาแพงนะครับถ้วยแบบเนี้ย ผมเคยซื้อมาแล้วมันแพงมาก นี่ ผมว่าถ้วยแบบนี้อายุการใช้งานมัน ยาวนานกว่า มันทนทานกว่านะครับ อ่า มันไม่ค่อยกรอบ นะ ทีนี้เรามาดู วิธีการล้างครับผม วิธีการล้างของผมครับผม อันนี้คือที่จะล้างนะ ผมแช่น้ำไว้ ผมล้างน้ำเปล่านะผม บางคนก็ใช้สไลด์หรือว่าอะไรนะผม แต่ผมว่าล้างน้ำเปล่าก็โอเคอยู่ เครื่องมือที่จะใช้ล้างครับผม นี่ครับผม สว่านไฟฟ้าหรือว่าใช้สว่าน สว่านแบตก็ได้ครับผม แล้วก็ไฟขัดหม้อครับผม ยางรัด ยางรัดไว้ครับผม นี่ เอาไว้ เอาไฟขัดหม้อ มาพันรอบดอกสว่านครับผม หรือว่าอะไรก็ได้ครับผม อันนี้ผมมีดอกสว่าน ผมก็เลยไปใส่ดอกสว่าน แล้วก็เอายางรัดครับผม อ่า ทีนี้วิธีการล้าง ทำไงครับผม วิธีการล้างก็ กดครับให้มันก็เลยหมุน นี่ครับ อันนี้ผมทำคนเดียวนะ ผมอาจจะ จะ จะทำให้ดูยังไงดี นี่ครับผม ไอ้พวกนี้มันจะค่อนข้างล้างยาก เราก็ยัดเข้าไปในนี้ นี่ แล้วก็กด มันก็จะหมุนครับ มันก็จะหมุนนี่ ถ้า ถ้าเราไม่ใช้ดอกสว่านจำนวนเยอะขนาดนี้ครับผม รับรองผมได้เลยมือเรานี่ปวดข้อมือมาก เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูนะผม ว่า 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 ว่าล้างยังไง นี่ครับผม เราก็ ถ้วยยัดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ถ้วยยัดเข้าไป แล้วก็หมุนครับ อืม เนี่ยข้างในมันก็จะสะอาด ไอ้ข้างนอก มันไม่ มันมันนิดหน่อยครับข้างในมันสะอาดเน้นข้างในนะครับข้างนอกไม่ค่อยข้างนอกไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ครับผม เอามาดู นี่แบบมันจะค่อนข้างที่จะ สกปรกหน่อยไม่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่ นี่นะครับผม นี่ เราก็ยัดเข้าไปครับ นี่ครับ เห็นไหมก็จะสะอาดครับผม นี่ พอเสร็จแล้วพอเราล้างล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งแดดทิ้งไว้สักหนึ่งวันนะผมให้แสงแดดมันฆ่าพวกเชื้อโรคเชื้อรา ช่วยได้เยอะนะ นี่ครับผมอันนี้มาแชร์วิธีการล้างนะผม แต่เห็นว่าข้างนอกมันไม่ค่อยสกปรกนะเรามือลูบๆมันก็ออกนะแต่ว่าข้างในอ่ะบางทีเรา เข้าไม่ถึงซอกไม่ถึงอะไรมันแล้วมันก็ล้างลำบากข้างในเนี่ยผมนี่ อาจจะ ใช้สไลด์ก็ได้นะ แต่ถ้าใคร คิดว่าจะเอาไปปั่น ไปปั่นในเครื่องซักผ้าผม ลองแล้วไม่ work ครับ เพราะว่ายิ่งปั่นแล้วถ้วยมัน มันอัด มันอัดแน่นติดกันนะ เวลาเราออกมาจากเครื่อง พอเรามาจากเครื่องเนี่ยมันจะเป็นมันจะอัดแน่นอย่างเงี้ยแล้วมันจะแน่นมากบางทีดึงไม่ออกเลยครับผมถ้าเราไปเอาเครื่อง ไปไปไปซักเออไปล้างในเครื่องซักผ้านะผม ผมว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือวิธีนี้แหละสำหรับคนที่จะล้างถ้วยเนี่ย มีสว่านแบตก็ได้ครับผมหรือว่าไฟฟ้าก็ได้ ล้างน้ำนิดหน่อยก็สะอาดแล้วครับนี่ นี่ ทุกครั้งที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเราต้องล้างถ้วยทุกครั้งนะครับผม เพื่อป้องกันพวกเชื้อโรคเชื้อราที่ติดมากับถ้วยนะผม ล้างแล้วก็ต้องล้าง การปลูกผัก สลัดครับผม สิ่งที่เราต้อง เสียเวลาก็คือหนึ่งก็คือล้างถ้วยเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควร ล้างรางต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วก็ตอนเอาเมล็ดหยอดลงโฟมนี่คือ สามขั้นตอนที่ผมคิดว่ายากที่สุดในการปลูกผักสลัดอันนี้คือไม่รวมการทำโต๊ะทำรางอะไรนะผม การแค่แค่พูดถึงการปลูกเฉยๆนะผม จะมีสามขั้นตอนที่มันจะค่อนข้างต้องใช้เวลานานแล้วก็ต้องใช้ความอดทน ค่อนข้างที่จะสูงครับผม อ่า นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับผม เติมน้ำให้ปุ๋ยก็ ใช้เวลาไม่นาน แต่ที่นานเนี่ยครับผมจำนวนเนี่ยบางทีปลูกเยอะครับผมบางทีใช้เวลาล้างสองสามวันก็มีนะ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเอาตัวที่สกปรกที่สุดมาให้ดู นี่ครับ นี่จะเป็นพวกคราบตะไคร่พวกรากคราบรากของผักนะผมนี่ เห็นไหมครับ นี่แล้วเรา ลองมาดู เอาเข้าไปปั่นครับ เห็นครับนี่สะอาดเลย นี่ นี่ สะอาด ตอนแรกที่ผมทำ <coughs> ผมทำอย่างนี้ครับ เอาไม้เนี่ยไม้เอาไฟขัดหม้อ แล้วก็พันอย่างเงี้ย <coughs> พัน แล้วผมก็ยัดเข้าไปเงี้ย แล้วก็หมุนเงี้ย หมุนเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่า <coughs> ซึ่งก็ต้องบอกว่า แรกๆมันก็ไม่เป็นไรครับผมพอสิบยี่สิบถ้วยผ่านไป เราเริ่มปวดข้อมือแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ทำแบบนี้อยู่ผมแนะนำว่า ให้ใช้สว่านไฟฟ้าหรือสว่านแบตดีกว่า มันก็ได้เหมือนกันครับผมแต่ว่ามันจะเหนื่อยปวดข้อมือ ถ้ามีเป็นร้อย ถ้วย ก็ อาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีสว่านแต่ว่าถ้ามันไม่เยอะสิบยี่สิบเราก็ทำไปเลยครับผม อ่านี่ แล้วแบบนี้ <coughs> กับแบบนี้ครับ ก็เลือกเอา ใคร <coughs> สะดวกแบบไหนครับ อ๋อโทษทีครับผมไอ ก็ ประมาณนี้ผม วันนี้มาแชร์เกี่ยวกับ การล้างถ้วย เท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้กันครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ